คณิตคิดเร็วชุดที่เจ็ดการบวกเลขสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบ สองบวกสามบวกสองเท่ากับ เจ็ด สองบวกสองบวกสองเท่ากับ หก สามบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับ หก สามบวกสองบวกศูนย์เท่ากับ ห้า สี่บวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ ห้า สามบวกหนึ่งบวกสี่เท่ากับ แปด ห้าบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ หก ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ เจ็ด หกบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ เจ็ด หกบวกหนึ่งบวกสองเท่ากับ เก้า ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ